ครับอ่า โอเคบ่ายสองแล้วนะครับบ่ายสองนิดๆนะครับ เมื่อวานทดลอง ไลฟ์ดูนะครับก็ เมื่อวานคุยเรื่อง สถาปัตยกรรม แบบชิโนโปรตุกีสซึ่งผมบอกว่ามันใช้ไม่ถูกต้องคำคำนั้นใช้ไม่ถูกต้องนะครับ วันนี้ก็เปลี่ยนเรื่องนะครับเปลี่ยนเรื่องช่วงบ่ายๆแบบนี้ก็ อาจจะง่วงๆอยู่ก็มาฟังผมให้ง่วงอีกเหมือนกันนะครับ ก็เมื่อวานบ่นว่ามีคน บ่นว่า เสียงเบานะครับก็ เนื่องจากใช้โทรศัพท์มือถือนะครับไม่ได้ คิดว่าจะทำไอ้ตรงนี้เป็นกิจจลักษณะเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้ใช้ไมโครโฟนนะครับ วันนี้ก็อยากจะคุยเรื่อง ประวัติศาสตร์ของอยุธยาแบบคร่าวๆแบบเบื้องต้นก่อนนะครับคิดว่าถ้าเรายังอยู่ในสภาวะที่จะต้อง เก็บตัวกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับก็คงมีเรื่องให้มาคุยกันได้เรื่อยๆนะครับ เราจะลงเจาะลึกในเรื่องของประวัติศาสตร์อยุธยามากขึ้นในอนาคตนะครับในวันอื่นๆนะครับวันนี้ก็เลยอยากมาคุยเรื่องคร่าวๆก่อนภาพรวม แล้วก็วิธีคิด หรือว่าหลักการต่างๆในการเข้าใจประวัติศาสตร์อยุธยา นะครับ เราเคยเรียนมาเยอะแล้วนะครับในระดับโรงเรียนเรื่องของประวัติศาสตร์อยุธยา นะครับ แล้วก็ได้รับรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์อยุธยาผ่านทางสื่อต่างๆอันที่มีผลมากที่สุดอันหนึ่งก็คือภาพยนตร์นะครับ เราคงได้ดูภาพยนตร์หลายเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอยุธยาแต่ว่าอันที่ดังมากๆก็น่าจะมีอยู่ สองสาม เรื่องนะครับ อันหนึ่งก็คือเรื่องสุริโยไทย นะครับ ซึ่งเกือบกับยี่สิบปีแล้วมั้งนะครับตอนนั้น แล้วก็อันดับต่อมาก็คือตำนานพระนเรศวร ซึ่งมีหลายภาคด้วยกันนะครับ แล้วก็ ของหม่อมน้อยก็คือศรีอยุธยาที่เป็นซีรีส์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นหลักๆที่เรารู้จักประวัติศาสตร์อยุธยาผ่านสื่อภาพยนตร์จริงๆมีเยอะนะครับมีเยอะ แต่ว่านี้ที่ดังในช่วง หลายๆปีที่ผ่านมานี้นะครับ เราต้องเข้าใจก่อนว่าการศึกษาประวัติศาสตร์อยุธยาแบบที่เราเรียนในโรงเรียนส่วนใหญ่ หรือว่าเรียนในวิชาประวัติศาสตร์พื้นฐานส่วนใหญ่สำหรับคนที่ไม่ได้เรียนวิชาประวัติศาสตร์เป็นวิชาเอกอย่างในมหาวิทยาลัย ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นลักษณะของการท่องจำนะครับไม่ได้ให้คิดวิเคราะห์อะไรเป็นพิเศษนะครับ เราก็จะท่องจำว่า อยุธยามีอายุมาสี่ร้อยสิบเจ็ดปี เสียกรุงครั้งที่หนึ่งปีสองพันหนึ่งร้อย สิบ เอ่อสองพันหนึ่งร้อยสิบสองนะครับเสียกรุงครั้งที่สองปีสองพัน สามร้อยสิบนะครับมีห้าราชวงศ์นะครับมีกษัตริย์ สามร้อย สาม สามสิบสามพระองค์นะครับไม่สามร้อยนะครับสามสิบสามพระองค์อะไรพวกนี้นะครับสิ่งนี้คือสิ่งที่ท่องกันมาแล้วก็เหตุการณ์สำคัญต่างๆเช่นยุทธหัตถีชนช้างหรือว่าการเสียกรุงนะครับสองครั้งหรือว่าการที่พระนเรศวรไปเป็นองค์ประกันที่ หงสาวดีอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าเหตุการณ์ของ บ้านบางระจันซึ่งตอนนี้นำกลับมาพูดใหม่ โดยในลักษณะของการที่ให้ทำให้เกิดความสามัคคีทั้งหลายนะครับวันนี้ ที่เราจะคุยกันพรุ่งนี้เราจะไม่คุยกันเรื่องการเมืองนะครับเราจะคุยกันเรื่องประวัติศาสตร์และก็วัฒนธรรมเป็นหลักนะครับเพราะว่าคิดว่าการเมืองคงเครียดกันอยู่แล้วและใครที่ ตามผมอยู่แล้วบ้างเนี่ยก็น่าจะ อ่านเรื่องการเมืองจากที่ผมเขียนอยู่แล้วนะครับก็ คราวนี้พอย้อนกลับมาเนี่ยเรารู้นะครับในในในเชิงประวัติศาสตร์เนี่ยเรารู้ประวัติศาสตร์อยุธยาได้อย่างไรนะครับเรารู้ประวัติศาสตร์อยุธยาได้อย่างไร เบื้องต้นเนี่ย มันมาจากการที่เราศึกษา พระราชพงศาวดารต่างๆพระราชพงศาวดารคืออะไรนะครับพระราชพงศาวดารคือบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่เขียนไว้ในอดีตนะครับแต่ว่าคำของมันคือพระราชพงศาวดารคือ อะไรที่เกี่ยวกับพระราชาพระราชนะครับพระราชราชาราชาทั้งหลายนะครับ พงศาคือตระกูลหรือพงวงตระกูลนะครับ พงศาวดารก็คือพงอวตารอวตารในที่นี้ก็คือพระ พระนารายณ์อวตารมาเป็นพระมหากษัตริย์ไทยนะครับ สรุปแล้วพระราชวงศาวดารก็คือเรื่องราวของพระมหากษัตริย์และตระกูลหรือราชวงศ์ ที่เป็น อวตารของพระนารายณ์นั่นเองนะครับดังนั้น บันทึกเหล่านี้เนี่ย มันจะเกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์เป็นหลัก และพระราชวงศ์และกิจการที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์เป็นหลัก มันจะไม่ได้บันทึกเกี่ยวกับ ประชาชนทั่วไปหรือแม้กระทั่ง ขุนนางทั่วๆไปถ้าไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องกับ พระมหากษัตริย์นะครับเราก็จะได้เรียนรู้เหล่านี้จาก พงศาวดารนะครับคราวนี้พงศาวดารมันมาอย่างไรนะครับพงศาวดารมันเกิดจากการเขียนเป็นระยะระยะ เป็นการเรียบเรียงนะครับเป็นการเรียบเรียงขึ้นมาของคนในอดีตนะครับเช่นในสมัยอยุธยาเนี่ยก็จะมีการบันทึกรายวันอันดับแรกก็คือบันทึกรายวัน นะครับของในพระราชวังในใน ก็คือจะมีอารักษ์หรือมีคนที่มีหน้าที่เขียนเหล่านี้ก็เขียนไปว่าวันวันหนึ่งเนี่ยในวังเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับแล้วก็จะมีปูมโหรก็คือโหรหรือหรือนักปราชญ์หรือว่าซึ่งอาจจะเป็นพราหมณ์ในสมัยนั้นเนี่ยก็มีหน้าที่เขียนสิ่งเหล่านี้ลงไปว่า วันนี้เลิกงามยามดีเป็นอย่างไรบ้างพระมหากษัตริย์ทำอะไรบ้างนู่นนี่นั่นต่างๆสองสามสิ่งเนี่ยมันถูกบันทึกไว้นะครับโดยหลักการแล้วมันอาจจะถูกบันทึกไว้ทุกวันนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี้ย มาเนื่องจากข้อแรกก็คือว่ามันผ่านกาลเวลามา สี่ห้าร้อย ปีแล้วนะครับมันก็จะไม่ค่อยเหลือ หลักฐานคือหมายความว่า เราไม่สามารถไปค้นหาต้นฉบับของหนังสือเหล่านี้ได้แล้วนะครับบวกกับการเสียกรุงสองครั้งนะครับสภาพสิ่งแวดล้อมของเมืองไทยเนี่ยมันทำให้หลักฐานต่างๆเนี่ยมันหายไปค่อนข้างง่ายนะครับหนังสือที่มันทำกับกระดาษสาสมัยก่อนหรือว่า ใบ ใบคอยต่างๆเนี่ยที่มันมีการจารึกอะไรไว้ทั้งหลายเนี่ยนะครับ มัน พังง่ายเนื่องจากความร้อนเนื่องจากอุณหภูมิเนื่องจาก ความชื้นต่างๆเนี่ยมันเก็บของรักษาของยากนะครับ หรืออาจจะถูกไฟไหม้ไปบ้าง พัดพายหายไปบ้างพวกนี้นะครับคราวนี้มันก็จะมีการเก็บสิ่งเหล่านี้นำมารวบรวมเขียน เป็นระยะระยะในสมัยรัชกาลต่างๆของพระมหากษัตริย์นะครับเราเรียกการรวบรวมเขียนแบบนั้นเนี่ยว่าพงศาวดารนะครับคนที่รวบรวมเขียนเนี่ยก็จะได้รับคำสั่งมานะครับได้ รับคำสั่งจากพระมหากษัตริย์มาเนี่ยให้เรียบเรียงพงศาวดารนะครับในนั้นน่ะมันก็จะไม่ใช่แค่การบันทึกแบบง่ายๆอีกต่อไปคือไม่ใช่การบันทึกวันต่อวัน คนที่มาเขียนเนี่ยเขาก็จะเลือกเอาว่าเขาอยากจะนำเสนอให้คนรุ่นหลังหรือคนอะไรทั้งหลายเนี่ยอ่านต่อไปยังไงเขาอาจจะเลือกแค่บางส่วนเขาไม่ได้เลือกทุกอย่างที่เขาอ่านมาจากปูมโหนหรือมาจากบันทึกประจำวันต่างๆเนี่ยเขาก็จะเลือกบางอย่างที่สำคัญหรือว่าเขามองเห็นว่าสำคัญหรืออาจจะเลือกบางอย่างที่เขาคิดว่า ไม่สำคัญทิ้งไปคือไม่พูดถึงนะครับก็นำมาเรียบเรียงไปมันก็จะเป็น พระราชพงศาวดารต่างๆในขณะเดียวกันพอผ่านอีกรัชสมัยหนึ่งเป็นพระมหากษัตริย์องค์ใหม่ก็อาจจะให้เรียบเรียงใหม่นะครับโดยการ ปราชญ์ทั้งหลายเนี่ยอาจจะต้องไปอ่านของเก่าของรัชกาลที่แล้วบวกกับปูมโหนต่างๆนำมาเรียบเรียงใหม่นะครับแล้วก็เลยจะเกิดพงศาวดารหลายๆฉบับด้วยกันนะครับแต่ว่าพอดี อย่างที่บอกไปแล้วว่าหนังสือเหล่านี้มันไม่ค่อยเหลือเท่าไหร่แล้วนะครับสิ่งที่เราเจออยู่ปัจจุบันนี้ส่วนใหญ่มันจะเป็นพระราชพงศาวดาร ที่เป็นต้นฉบับเนี่ยมันเกิดจากการเรียบเรียงผ่านการเรียบเรียงมาหลายหนแล้วนะครับผ่านมาหลายหนแล้วนะครับแล้วก็บ่อยครั้งเนี่ยพอมันผ่านมาเวลามาเนี่ย มันมีการเพิ่มเติมนะครับมันมีการเพิ่มเติมความคิดเห็นส่วนตัวของผู้เขียนลงไป หรือว่าลบบางอย่างที่ไม่อยากให้รู้ ที่มันมีเรื่องเกี่ยวกับการเมืองเข้ามาลบออกไปนะครับมันก็เลยเป็นหน้าที่ของนักประวัติศาสตร์ในรุ่นหลังนี้นะครับศึกษาสิ่งเหล่านี้คือศึกษาพระราชวงศาวดารต่างๆแล้วนำไปเปรียบเทียบกับสิ่งอื่นๆนำไปเปรียบเทียบกับประวัติศาสตร์ศิลป์นำไปเปรียบเทียบกับหลักฐานทางโบราณคดีนำไปเปรียบเทียบกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่มันเกิดขึ้นในที่อื่นเช่น มีใครพูดถึงพระมหากษัตริย์ไทยในหลักฐานของเวียดนามไหมหรือว่าในหลักฐานของเขมรมีไหมในหลักฐานของจีนมีไหมสิ่งเหล่านี้มีการเปรียบเทียบอยู่ตลอดเพื่อให้เราได้เห็นภาพโดยรวมแล้วก็พยายามจะหาข้อเท็จจริงซึ่งบางทีมันก็อาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบอะไรนะครับ คราวนี้จากการศึกษามาเนี่ยซึ่งเรามีการเริ่มศึกษาพระทรงสวดารอย่างเป็นระบบระเบียบนะครับเป็นการศึกษาแบบตะวันตกขึ้นมาเนี่ยเริ่มอย่างชัดเจนครั้งแรกก็คือในสมัยของ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพซึ่งเป็น พระอนุชานะครับของรัชกาลที่ห้านะครับท่านก็ถือว่าเป็นบิดาแห่งประวัติศาสตร์ไทยนะครับท่านก็ศึกษาเรื่องนี้อยู่เยอะกับคนในรุ่นนั้นก็ศึกษาเรื่องนี้อยู่เยอะก็ท้ายสุดก็เรียบเรียงออกมาทำให้เราเห็นภาพ โดยรวมอย่างที่เราท่องจำกันอยู่ปัจจุบันว่า อยุธยาเนี่ยมีอายุเท่ากับสี่ร้อยสิบเจ็ดปีนะครับเหตุการณ์ตรงไหนเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ระบุเป็นปีพศไปเปรียบเทียบกับพศปัจจุบันแล้วก็มีพระมหากษัตริย์สาม สามสิบสามพระองค์นะครับยังพูดผิดอยู่เดิมว่าเป็นสามร้อยกว่าไม่ใช่นะครับกษัตริย์อยุธยามีสามสิบสามพระองค์จริงๆแล้วมีสามสิบสี่แต่ว่าก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะครับเดี๋ยวค่อยคุยลงไปในรายละเอียดอีกทีทีหลังนะครับคราวนี้ เราเรียนรู้ว่า อยุธยาเนี่ยมีห้าราชวงศ์นะครับเริ่มต้นจากพระเจ้าอู่ทองหรือสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งนะครับ น่าเสียดายที่เราไม่ค่อยมีสื่อ entertain หรือสื่อภาพยนตร์ทั้งหลายที่พูดถึงท่านเท่าไหร่เลยนะครับไม่ไม่เคยเจอเท่าที่ผมจำได้ไม่เคยเจอ นะครับว่าพวกต้นตั้งแต่สมัยตั้งกรุงศรีอยุธยาเนี่ยมันมีเรื่องราวเป็นยังไงในเชิง ภาพยนตร์บันเทิงทั้งหลายนะครับไม่มี เราก็เลย ระบุเรียก ราชวงศ์ของท่านหรือว่าตระกูลของท่านในช่วงนั้นเนี่ยว่าราชวงศ์อู่ทองซึ่งอันนี้เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าในสมัยท่านเองจริงๆนั้นท่านเรียกราชวงศ์ของท่านว่าอะไรนะครับเราไม่รู้ แต่ว่าคำว่า ราชวงศ์อู่ทองเนี่ยเป็นการเรียกในภายหลังเพิ่งมา เรียบเรียงเพื่อทำให้เข้าใจง่ายว่าใน อยุธยาเนี่ยมีทั้งหมดห้าตระกูลหรือห้าราชวงศ์นะครับ ผ่านพระเจ้าอู่ทองมาก็เป็น ราชวงศ์อู่ทองมาสอง พระองค์ก็คือ พระเจ้าอู่ทองแล้วก็ พระราชโอรสก็คือพระราเมศวรนะครับตรงนี้หลายๆชื่ออาจจะเว้นไปนะครับเพราะว่ามัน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 จะเยอะละเอียดเกินไปนะครับเดี๋ยวไว้เวลาเราคุยกันเรื่อง ประวัติศาสตร์อยุธยาลงไปในเฉพาะช่วงเวลาเราค่อยคุยกันเป็นชื่อเฉพาะแต่ละพระองค์กันไปนะครับคราวนี้ราชวงศ์ต่อมาคือราชวงศ์สุพรรณภูมินะครับหรือสุวรรณภูมินะครับบางทีก็เรียกสุวรรณภูมิแต่ส่วนใหญ่จะเรียกสุพรรณภูมิเพราะว่า ขุนหลวงพระงั่วซึ่ง ก็ยังถกเถียงกันในรายละเอียดว่ามีความสัมพันธ์ใดๆกับพระเจ้าอู่ทองเนี่ยนะครับแต่เราท่องจำกันมาว่าเป็น พี่เขยของพระเจ้าอู่ทองเนี่ยได้เข้ามา ทวงอำนาจในการปกครองอยุธยานะครับในสมัยของพระราเมศวรพระราเมศวรก็เลยยอม ถอยออกไปไปอยู่ที่ลพบุรีแทน คราวนี้ตัวขุนหลวงพระงั่วเองเนี่ยหรือชื่อในทางราชการที่เราจำท่านได้คือสมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งเนี่ย ประวัติบอกว่าท่านมาจากเมืองสุพรรณบุรีนะครับเราก็เลยเรียกตระกูลของท่านหรือราชวงศ์ท่านว่าราชวงศ์สุพรรณภูมิ อันนี้ก็อีกเช่นกันก็คือในสมัยท่านเราไม่รู้ว่าท่านเรียก ตระกูลท่านว่าอะไรนะครับเราไม่รู้นะครับไม่มีหลักฐานพอที่จะยืนยันได้นะครับอันนี้คันว่าเรียกว่าราชวงศ์สุพรรณภูมินั้นเกิดขึ้นทีหลังนะครับ คราวนี้ ท่านก็ รบชนะอะไรหลายๆอย่างเก่งมากนะครับแต่ว่าปรากฏว่าพอลูกชายของท่าน สืบราชบัลลังก์ต่อเนี่ยก็อยู่ได้ไม่กี่วันก็เราก็รู้จักกันในชื่อของลูกชายของท่านหรือพระราชโอรสของท่านเนี่ยว่าพระเจ้าทองลันนะครับก็ถูก พระราเมศวรเนี่ยซึ่ง ถอยไปอยู่ที่ลพบุรีเนี่ยกลับมาทวงพระราชบัลลังก์คืนนะครับก็ ก็กลายกลับมาเป็นราชวงศ์อู่ทองเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าก็กลับมาได้แค่ สอง รัชกาลนะครับหลังจากพระราเมศวรสิ้นพระชนม์แล้วเนี่ย พระราชโอรสของท่านก็มีปัญหากับขุนนางตามตามประวัติศาสตร์ที่ประวัติศาสตร์พอจะหาได้เนี่ยก็มีปัญหากับขุนนาง ท้ายสุดขุนนางก็ไปเชิญ เจ้าอีกพระองค์หนึ่งจากสุพรรณภูมิมาเหมือนกันนะครับก็คือสมเด็จพระอินทรราชาหรือว่า เจ้านครอินทร์นะครับตรงนี้ ซึ่ง พระองค์นี้เนี่ย ปัจจุบันเนี่ยนะครับตามตามวิชาการปัจจุบันเนี่ยเชื่อว่าน่าจะเป็นพระองค์ที่เคยไปเสด็จเมืองจีนสมัยตอนที่ยังเป็นยังไม่ได้ขึ้นครองราชย์นะครับ แล้วเราไปจำแบบไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ว่าท่านคือพระร่วงที่ไปเมืองจีนแล้วไปเอา วิธีการทำสังคโลกกลับมาวิธีการทำเครื่องเซรามิกกลับมาจากจีนนะครับจริงๆแล้วนั่นไม่ใช่สมัยสุโขทัยอันนั้นจริงๆคือพระองค์นี้แหละนะครับ แล้วถัดมาก็คือเจ้าสามพระยาซึ่งกลายเป็นชื่อของพิพิธภัณฑ์นะครับตอนนี้ก็ยังอยู่ในราชวงศ์สุพรรณภูมิช่วงที่สองนะครับแล้วก็สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถซึ่ง ดังมากนะครับเรารู้จักกันในวิชาการเรียนประวัติศาสตร์เราเริ่มเรียนว่ามีเวียงวังคลังนาอะไรทั้งหลายเนี่ยก็เริ่มในสมัยนี้นะครับต่อมาก็มีอีกหลายๆพระองค์จนกระทั่งเข้าสู่ช่วงที่เราได้ดูภาพยนตร์เรื่องสุริโยไทยก็คือสมเด็จพระรามาธิบดีที่สองนะครับเริ่มต้นในหนังเรื่องนั้นเนี่ยเริ่มที่สมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง นะครับซึ่ง ในเรื่องเนี่ยผมจำชื่อดาราไม่ได้ท่านโผล่มาแป๊บเดียวนะครับแล้วก็มี นะดาวหางนะครับซึ่งเป็นลางร้ายตรงนั้นแล้วท่านก็สิ้นพระชนนะครับก็ถัดมาก็เป็นพระราชโอรสของท่านก็คือรู้จักกันในนามว่าสมเด็จหน่อพุทธางกูรหรือพระบรมราชาที่สี่นะครับซึ่งในภาพยนตร์สุริโยไทยเนี่ยนำแสดงโดยคุณลุงสุเชา นะครับ ก็ผ่านมาอีกละสองพระองค์ก็มาเป็นพระชัยราชานะครับพระชัยราชาเนี่ย ในภาพยนตร์ก็คือ ใครนะ เดี๋ยวผมดูนิดนึง ภาพยนตร์นี่ก็คือ ลืม <laughs> ขออภัย นะครับ ก็เป็น ผมเว้นไว้ก่อนนะครับติดไว้ก่อนตรงนี้นะครับจำไม่ได้ นะครับ พระชัยราชาเสร็จก็จะมาเป็นเรื่องของ แม่อยู่หัวศรีสุดาจันทร์นะครับแล้วก็นำมาเป็นเหตุซึ่งทำให้ท้ายสุดเนี่ย พระเทียนราชา ได้เป็นพระมหาจักรพรรดินะครับตรงนั้นเราก็รู้อยู่แล้วในภาพยนตร์นะครับ คือโดยโดยโดยพื้นฐานทั่วๆไปเนี่ยภาพยนตร์ ทำได้ถูกต้องนะครับไม่มีไม่มีไม่มีอะไรที่บิดเบือนแต่ว่าในรายละเอียดของประวัติศาสตร์เนี่ยจริงๆแล้วเราไม่ได้รู้ขนาดนั้นนะครับ แล้วก็ ตัว พระมหาจักรพรรดิก็มีพระราชโอรสเป็น พระมหินทราธิราชนะครับซึ่งหลังจากนั้นก็เป็นการเสียกรุงครั้งที่หนึ่งนะครับแล้ว พม่านะครับพระเจ้าหงสาวดีตอนนั้นก็คือบุเรงนองก็ได้ตั้งให้พระมหาธรรมราชาธิราชเนี่ย ปกครองกรุงศรีอยุธยาต่อไปนะครับโดยเอาพระนเรศวรเป็นองค์ประกันอะไรที่เราพอพอรู้โดยประวัติศาสตร์นะครับโดยคร่าวๆอันนี้คือที่เราท่องจำกันมานะครับตอนนี้ตอนที่มาถึงพระมหาธรรมราชาธิราชเนี่ย ก็มีการเชื่อกันว่า พระองค์เนี่ยมีเชื้อสายของ อาณาจักรสุโขทัยนะครับเราก็เลยเรียกว่าราชวงศ์สุโขทัยนะครับเป็นราชวงศ์ที่สาม นะครับที่เราพูดถึงมีอู่ทองมีสุพรรณภูมิ นะครับแล้วก็มาสุโขทัยนะครับ ราชวงศ์สุโขทัยนี่ก็มีพระนเรศวรนะครับที่เราดูในหนังอยู่แล้วนะครับยาวหลายๆตอนในเรื่องตำนานพระนเรศวรนะครับมีพระเอกาทศรสเราก็เห็นในหนังอยู่แล้วนะครับแล้วก็พระราชโอรสของพระเอกาทศรสก็คือพระศรีสวภาค แล้วก็มีพระเจ้าทรงธรรมนะครับ ไล่ๆมาเรื่อยๆปุ๊บมาถึงองค์สุดท้ายในราชวงศ์สุโขทัยนี่ก็คือ พระทิตยวงศ์ซึ่งท้ายสุด ถูก เสนาบดีใหญ่นะครับ สมุหกลาโหม ได้ เรียกว่าปฏิวัตินะครับง่ายๆคือปฏิวัติหรือว่ารัฐประหารอะไรเนี่ยนะฮะในภาษาสมัยใหม่เราเนี่ยนะครับ ก็ ตั้ง ปราบดาภิเษกตัวเองขึ้นมานะครับเป็น พระเจ้าปราสาททองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของราชวงศ์ใหม่ราชวงศ์หนึ่งก็เรียกว่าราชวงศ์ปราสาททอง เรียกตามชื่อของพระเจ้าปราสาททองนะครับส่วนในรายละเอียดว่าทำไมทำไมถึงเรียกพระองค์ว่าพระเจ้าปราสาททองเดี๋ยวเราค่อยไปคุยกันอีกทีตรงนี้ก็เริ่มจะเข้าสู่ ภาพยนตร์อีกอันหนึ่งไม่ใช่ภาพยนตร์เป็นละครนะครับก็คือที่เราเรียกกันเล่นๆว่าละครอเจ้าทั้งหลายนะครับก็คือเรื่องอะไรนะ เรื่อง ลืมอีกแล้วนะครับ ซึ่งหลักๆในนั้นน่ะคือจะพูดถึงในสมัยพระนารายณ์มหาราชซึ่งพระนารายณ์มหาราชก็เป็นพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์ปราสาททองเช่นกัน นะครับก็เป็นยุคทองยุคหนึ่งของกรุงศรีอยุธยาในในในความทรงจำของนักประวัติศาสตร์รุ่นหลังนะครับ แล้วพอผ่านยุคอเจ้านะครับในนั้นตรงนั้นมาเสร็จเนี่ย เราก็จะเข้าสู่ ราชวงศ์บ้านพลูหลวงซึ่ง พระเพทราชาก็อยู่ในภาพยนตร์ในในในละครเรื่องนั้นด้วยนะครับนะก็คนก็ชอบมากนะครับตรงนี้ท่านก็ท้ายสุดก็ สามารถ ปกครองกรุงศรีอยุธยากับอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็มี ลูกบุญธรรมเป็นพระเจ้าเสือในรัชกาลถัดมาอะไรพวกนี้นะครับก็เรียกว่าราชวงศ์บ้านภูหลวงนะครับเป็นราชวงศ์ที่ห้านะครับ ตามเรียกชื่อตามที่ว่า เชื่อกันว่าพระเพทราชาเนี่ย เมื่อก่อนเป็นชาวบ้านภูหลวงคือ อำเภอบ้านภูหลวงนี่ตรงนี้ในความเป็นจริงแบบเป๊ะๆตอนนี้ก็ยังไม่ได้สามารถสรุปกัน ได้แท้นะครับคืออาจจะมีการสรุปกันแล้วในวงวิชาการแต่พอดีผมไม่ได้ติดตามว่าอยู่ตรงไหนกันแน่นะครับแต่ว่าในตามเอกสารประวัติศาสตร์โบราณเนี่ยก็บอกว่าท่านมาจาก บ้านภูหลวงนะครับก็เลยเรียก ราชวงศ์ของท่านว่าราชวงศ์บ้านภูหลวงนะครับก็สืบทอดจนกระทั่งถึงพระมหากษัตริย์องค์สุดท้ายของกรุงศรีอยุธยาและก็กรุงศรีอยุธยาแตกซึ่งเราเรียกกันว่า พระเจ้าเอกทัตนะครับเรียกกันทั่วๆไปจริงๆว่าก็ท่านก็มีชื่อคราวนี้อีกอย่างหนึ่งของปัญหาที่เราศึกษา ประวัติศาสตร์วิทยาแล้วมันยังมีปัญหาอยู่ในวงวิชาการในวงการท่องจำทั่วๆไปเนี่ยเราก็จะเรียกกันแบบนี้เท่าที่ผมพูดไปแล้วนะครับแต่ว่าพระนามของพระมหากษัตริย์เกือบทุกพระองค์เนี่ยจริงๆแล้วก็ยังไม่ได้สรุป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าควรจะเรียกตามนี้ถือว่าถูกต้องแบบในอดีตหรือเปล่านะครับเช่น เราท่องจำว่ามีพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศนะครับ ซึ่งอันนี้ค่อนข้างแน่ชัดแล้วว่าในสมัยของพระองค์ท่านเนี่ยท่านไม่ได้มีพระนามอย่างนี้แน่นอนนะครับ พระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเนี่ยมันเกิดจากการที่ว่า ช่วงท้าย ราชวงศ์บ้านพลูหลวงเนี่ย บ้านเมืองค่อนข้างระส่ำระสายพอสมควรนะครับแม้ว่าตอนนี้จะมีทฤษฎีของ นักประวัติศาสตร์อาวุโสชื่อดังมากท่านหนึ่งนะครับเดี๋ยวไว้ค่อยคุยไปในรายละเอียดทีท่านก็เสนอว่า จริงๆแล้วปลายอยุธยาเนี่ย อยุธยาไม่ได้เสื่อมนะครับบางคนจะบอกว่ามันมันมันเสื่อมถอยมันก็เลยแพ้พม่าอะไรพวกนี้นะจริงๆแล้วท่านก็บอกว่ามันไม่ได้เสื่อมนะมันเกิดจากการแค่ผิดพลาดทางยุทธศาสตร์ทางการทหารณตอนนั้นแค่นั้นเองมันทำให้เสียกรุงไม่ใช่ไม่เกิดจากเขาแค่เสื่อมลงมาเรื่อยๆแล้วก็ คนไม่สามัคคีกันอะไรทั้งหลายเหล่านี้เป็นเป็นสิ่งที่เรามองจากยุคหลังเป็นหลักแต่มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจริงในสมัยนั้นนะครับแต่ว่าที่แน่ๆคือเราแพ้พม่าอันนี้เรายอมรับความจริงตรงนั้นนะครับณช่วงเวลานั้นเนี่ยพอมันกรุงแตกแล้วเนี่ยการจดบันทึกอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ไม่ ไม่ชัดเจนแล้วนะครับมันไม่ชัดเจนแล้วคราวนี้การจดบันทึกในช่วงนั้นเนี่ยมันไม่สามารถไปหาบันทึกใดๆที่ชัดเจนได้ว่าพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเนี่ยจริงๆท่านมีพระนามว่าอะไรเรียกกันในสมัยนั้นว่าอะไรนะครับก็เลยเรียกกันไปว่าพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศก็คือตอนนั้นท่านเสด็จสวรรคตไปแล้วนะครับแล้วยังอยู่ในพระบรมโกศ ก็คืออาจจะยังไม่ได้ทำพิธีเนื่องจากบ้านเมืองมีพม่ามาล้อมอยู่อะไรพวกนี้อาจจะยังไม่ได้ทำพิธี พระเมรุนะครับก็เลยยังอยู่ในพระบรมโกศก็เลยเรียกกันว่าพระเจ้าอยู่หัวที่อยู่ในพระบรมโกศซึ่ง คนละพระองค์กับพระเจ้าอยู่หัวที่ปกครองแผ่นดินนะตอนนั้นนะครับเพื่อให้เป็นการแยกกัน และอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าชาวบ้านทั่วๆไปส่วนใหญ่ชาวบ้านก็ไม่ได้รู้นะครับชาวบ้านไม่ได้อ่านหนังสือออกนะครับชาวบ้านก็ห่างไกลจากศูนย์กลางอำนาจพอสมควรแม้ว่าบางคนอาจจะอยู่ในกรุงศรีอยุธยาเหมือนในละครออกเจ้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ก็ไม่ได้มีความที่จะสามารถไปจดจำหรือว่ารู้พระนามของพระมหากษัตริย์ได้อย่างถูกต้องนะครับก็เรียกกันว่าพระเจ้าอยู่หัวหรือว่า ในหลวงหรืออะไรแบบนั้นสมัยนั้นอาจจะเรียกกันแบบนั้นก็ได้นะครับอันนี้เป็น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 ข้อที่ควรจะระระลึกไว้ว่าจริงๆแล้ว ความห่างของพระมหากษัตริย์ในสมัยก่อนนะครับการรับรู้กับประชาชนเนี่ย มันห่างมากนะครับมันไม่ได้มีทีวีมันไม่ได้มีหนังสือพิมพ์ที่จะมีรายงานข่าวหรือว่าอะไรต่างๆไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตแบบนี้นะครับ แล้วก็สมัยก่อนเนี่ยก็มีข้อบังคับหลายๆอย่างนะครับกฎมนเทียนบานหรือกฎหมายต่างๆที่ทำให้ความห่างเนี่ยมันชัดเจนยิ่งขึ้นคือสมัยก่อน เสด็จที่ไหนเนี่ยก็ประชาชนก็ไม่สามารถมองพระพักตร์ท่านได้นะครับ เสด็จที่ไหนก็ถ้าผ่านบ้านผ่านเมืองอะไรส่วนใหญ่ก็จะให้ปิดประตูบ้านปิด อะไรต่างๆไม่ให้โผล่ออกมาไม่ให้ประชาชนโผล่ออกมานะครับส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของ ความปลอดภัยนะครับความปลอดภัยอีกส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของที่พระมหากษัตริย์เนี่ยเปรียบเหมือนเป็น สมมุติเทพนะครับก็คือเป็นอวตารอย่างที่ผมพูดตอนแรกแล้วว่าพงศาวดารมาจากคำว่าอวตารนี่แหละนะครับก็เป็นเพราะเป็นอวตารของพระนารายณ์นะครับก็จะเป็นเป็นเทพซึ่งห่างกับประชาชนทั่วไปมากๆนะครับตรงนี้ทำให้ความเข้าใจของประชาชนทั่วไปเนี่ยโดยเฉพาะคนอ่านออกเขียนไม่เขียนหนังสือไม่ได้ด้วยก็จะไม่มีบันทึกอะไรทั้งสิ้นนะครับการจดจำเหล่านี้ก็จะผิดเพี้ยนไปนะครับในพระนามต่างๆนะครับตรงนี้แม้กระทั่งพระนเรศวรเองที่เรารู้จักตรงนี้ก็มีหลายๆคนนักประวัติศาสตร์หลายๆคนบอกว่าจริงๆพระนามก็ไม่ควรจะเรียกพระนเรศวรนะครับหรือแม้กระทั่งพระนเรศอะไรทั้งหลายนี่ก็อาจจะผิดก็ได้นะครับชื่อต่างๆหลายๆอัน และอีกข้อหนึ่งที่จะต้องจดจำก็คือว่าที่เราเรียกกันพระบรมราชาที่หนึ่งที่สอง พระศรีสรรเพชญที่หนึ่งที่สองอะไรทั้งหลายเนี่ยสมัยก่อนไม่ได้เรียกอย่างนั้นนะครับไม่มีคำว่าที่หนึ่งที่สอง นะครับ คือเวลาบันทึกในพระสุพรรณบัตรเนี่ยคือหมายความว่า พอเสด็จขึ้นครองราชย์เนี่ยมันก็ต้องมีการ จารึกพระนามที่ถูกต้องนะครับสมบูรณ์ ในพระสุพรรณบัตรนะครับ ตรงนี้จะเป็นชื่อเป็นพระนามที่ยาวมากๆแล้ว แม้กระทั่ง ในหลวงรัชกาลปัจจุบันหรือว่าในหลวงรัชกาลที่แล้วเนี่ยก็มีพระนามในพระสุพรรณบัตรเนี่ยยาวมากนะครับเป็นคำคล้องกันไปเรื่อยๆนะครับ นะแล้วก็ จะเรียกท่านให้ครบ ตามนั้นเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องที่จำได้นะครับเป็นเรื่องที่ยากมากนะครับเราก็จะมีชื่อที่เป็นพระนามที่เป็นพระนามลำลองหน่อยสำหรับที่ประชาชนเรียกได้นะครับ ก็ตรงนั้นก็เป็นเช่นกันนะครับพอถึง ตรงนี้เราก็จะ ว่าบางพระองค์เนี่ยใช้ชื่อข้างต้นหรือพระนามข้างต้นเนี่ยว่าพระบรมราชาธิราชพอเสร็จแล้วพอองค์ถัดไปก็ใช้พระบรมราชาธิราชอีกแต่ว่าท่านไม่ได้ไปจารึกว่าไม่ได้ไปจารึกในสุพรรณบัตรว่า เป็นที่หนึ่งที่สองที่สามอะไรนะครับแต่ว่ามันเกิดจากการที่นักประวัติศาสตร์รุ่นหลังเนี่ยพอศึกษาก็จะมีพระบรมราชาธิราชมีพระบรมราชาธิราชอีกแล้วมีอีกองค์นึงก็พระบรมราชาธิราชอีกแล้วเนี่ยตรงนี้เนี่ยคือจะเลยต้องระบุว่าองค์ไหนเป็นองค์ที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับอันนี้ต้องต้องต้องเข้าใจให้ตรงกันไว้ด้วยว่า สมัยก่อนเนี่ยไม่ได้มีการไปจารึกไว้ว่าเป็นพระบรมราชาธิราชที่หนึ่งที่สองที่สามไม่มีการเรียงลำดับแบบนั้นนะครับอาจจะมีการเลือกใช้พระนามใกล้เคียงกันบางพระองค์บางพระองค์อาจจะอยากเปลี่ยนเป็นใช้แบบอื่นแล้วแต่พระราชนิยมของแต่พระองค์นะครับแต่ละชื่อเนี่ยแต่ละพระนามเนี่ยก็มีความหมายเฉพาะเจาะจงในเชิงพระราชอำนาจหรือในเชิง ต่างๆนะครับในเชิงที่เป็นมงคลต่างๆนะครับก็เลือกใช้แต่ละพระองค์ก็เลือกใช้ต่างกันบางองค์ก็อยากจะใช้แบบที่เคยมีมาก่อนนะครับมันก็เลยเกิดการที่มีพระนามพระนามต้นเนี่ยซ้ำๆกันนะครับเป็นพระรามาธิบดีบ้างเป็นพระบรมราชาบ้างอะไรพวกนี้นะครับซ้ำๆกัน นะครับ นักประวัติศาสตร์รุ่นหลังก็เลยต้องมีการระบุ แล้วพอมันเขียนไปมันก็เลยเกิดการท่องจำแบบนั้นว่าเป็นที่หนึ่งที่สองที่สามต่างๆซึ่ง เรา ต้องเข้าใจให้ตรงกันก่อนนะครับตรงนี้ก็เป็นเบื้องต้นของการเข้าใจประวัติศาสตร์อยุธยา นะครับว่ามันไม่ได้ง่าย แต่มันก็ไม่ได้ยากนะครับจริงๆแล้วมันไม่ได้ง่ายแบบขนาดที่เราท่องจำกันขนาดนั้นมันมีข้อถกเถียงในเชิงประวัติศาสตร์จริงแล้วยังเรายังเปิดโอกาสให้มีการถกเถียงตราบใดที่ยังมีการหา หลักฐานใหม่ๆหรือว่าการตีความใหม่ๆซึ่งมันเกิดการเปรียบเทียบอะไรต่างๆนะครับตรงนี้มันก็ยังมีช่องว่างอีกเยอะให้เราศึกษาทำให้จริงๆแล้วเนี่ยความรู้ทางประวัติศาสตร์อยุธยาหรือสมัยต่างๆเนี่ยจริงๆมันก็ยังไม่ได้นิ่งนะครับแต่ว่าเพื่อให้ความง่ายเนี่ยเราก็เลยท่องจำกันมาแบบนี้นะครับมันก็เลย ไม่ ไม่ ถูกต้องสักทีเดียวแต่ว่าเป็นความง่ายในการท่องจำนะครับตรงนี้ก็เป็นความรู้เบื้องต้นไปก่อนแล้วเราอาจจะได้คุยกันเรื่องเกี่ยวกับวิทยาอีกในอนาคตนะครับในอนาคตนี้นะครับเพราะว่าเข้าใจว่าคงต้องกักตัวกันอยู่หลายวันแน่นอนนะครับก็อาจจะมีเรื่องมาคุยกันเรื่อยๆนะครับใครอยากจะ คุยเรื่องอะไรเราก็มา เสนอมาได้นะครับเราแต่ว่าขอเน้นเป็นเรื่องวัฒนธรรมเรื่องประวัติศาสตร์อะไรทั้งหลายมาเราไม่คุยกันเรื่องการเมืองนะครับเพราะว่า หลายคนอาจจะเบื่อการเมืองที่ผมเขียนปกติอยู่แล้วถ้าไม่เบื่ออยากไปอ่านก็ไปอ่านเอานะครับไม่ต้องมาคุยกันตรงนี้นะครับโอเคครับขอบคุณครับ